วันนี้เราจะมาบอกวิธีการงัดยางแบบง่ายๆเลยสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนยางมอเตอร์ไซค์เอง แต่เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่เป็น
เปลี่ยนได้แต่ไม่มีเครื่องมือ
นะครับ เปลี่ยนกันยางไม่ต้องยาวไม่ต้องอะไร นิ้วครับจับที่หัวจุ๊บกดลงไปครับ แย่ไปครับแต่แย่อย่าให้โค้งหัวจุ๊บครับแย่ประมาณนี้
ถ้าไม่มีเหล็กงัดยางเปลี่ยนได้ไหม
ใช้สกุไร
ถ้าไม่มีอะ
นิ้ว สัตว์มึงก็หาเหี้ยอะไรสักอย่างเหอะ กวนตีนอีก
มันไม่มีอะไรเลยอะ
นี่ครับแล้วก็บีบไล่ขอบลงไปไล่ขอบไล่ขอบนะครับมือดันมันไม่ต้องออกแรงมาก
แบบไม่มีเครื่องมือก็ทำได้ไหม
ดันขึ้นไป แค่นี้เองง่ายๆนี่ครับพองัดเสร็จใช่ไหมครับก็เอาเหล็กอีกอันนึง แหย่ใกล้ๆอย่าไปแหย่ไกล แบบใกล้ๆอ่ะใกล้ๆกับเหล็กอันเนี้ยเนี่ย แหย่เข้าไปปึ๊บ มันก็จะงัดง่าย จะออก ทำแบบเร่งเวลานะครับ
เหี้ยเอ้ย ของเสร็จ
โอ้ครับ จุบดึงออกมา ปึ๊บ แล้วก็ออกไป นี่ครับ ก็ง่ายๆเห็นไหมเป็นขอบเนี่ย ไปเรียบร้อยครับ แยกส่วน นี่เอามาเปลี่ยนยางใหม่กันดีกว่า ห่ออะไรก็ไม่รู้ พันมาไม่ให้แกะเลย พันมาไม่ให้แกะเหรอ ไม่ให้แกะเหรอ ตรงคัตเตอร์ไม่ต้องใช้ครับ เวลาแกะกระดาษ หลายคนอาจจะรู้แล้ว หลายคนอาจจะไม่รู้ สาวยาวเป็นไส้โบเลย แกะอย่างนี้ ทำอย่างนี้ครับ มันจะไม่รุมราม ไปเรื่อยๆ วันนี้เจ้าของไม่ค่อยมีงบ เปลี่ยนแต่ยางนอกยางในมันใช้ยางเก่า
ก็ดูเลยมันไม่ดูก็เปลี่ยน ขี้เกียจแกะ เข้าแกะออก
โหไอสัตว์ทำยังไงแก้เอง
อ่ะก็ฉันก็ต้องมาหาแกไปละ
นะ ยางในเป็นยางใหม่เราควรจะเติมลมให้มันพองๆประมาณนี้แต่อย่าให้พองมากนะ ยัดเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องยัดที่หลังครับยัดที่หลังยัดยากเจ็บนิ้ว สำหรับเปลี่ยนยาง ไม่ให้ยัดยางเข้าไปก่อน เดี๋ยวดู นี่ดูดอกครับว่าดอกไปทางไหน ต้องดอกไปข้างหน้าตลอดนะครับอย่าดอกถอยหลังเดี๋ยวพวกตามหาว่าเราขับรถกลับเข้าบ้าน นี่ครับ จุดนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย ง่ายๆเลยครับไม่ต้องมือแย่ ใส่น็อตลงไป ถ้าวิดีโอมันภาพเห็นชัดมั่งไม่ชัดมั่งก็ต้องขออภัยครับ
หลาเอ้ ย
เพราะว่า
เฮ้ย
มันวางไว้หลังตู้เชื่อม แค่นี้เราก็จัดการครับ ตรงนี้รูหัวจุกนะครับ มาจัดการแย่ เอาเข้าที ละขอบครับ คือขอบเนี้ย อันเนี้ยเราเอาชั้นแถบเนี้ย ผิวเนี้ยอย่าเพิ่งเอาเข้า เราชั้นในเข้าไปก่อน กระทะโลปีเนียมต้องค่อยๆกาบโลปีเนียมอ่อน ถ้าเรางัดแรงเกินไปมันจะไปรอยแล้วก็พอเข้าขอบหมดแล้วเรียบร้อย มาตรงที่จุดอีกเหมือนเดิมครับ ก็เด็กกันอย่างแย่เข้าไปครับ แย่เข้าแต่ต้องดันจุบเข้ามาก่อนนะ เพราะถ้าจุบเราไม่ดันเข้ามา มันจะมี ปัญหาคือเรางัดไม่เข้า จะแทงลึกนะครับเอาแค่พอเหมาะมือ นี่ครับ ไล่ขอบดันหัวจุบเข้าว่าหัวจุบยังขยับตัวได้ไหม นี่ถ้ามันตึงครับเราก็ บีบขอบเหมือนเดิมครับบีบออกไป เรียบร้อยครับ แล้วจัดหัวจุบให้ตรงนะครับ ก็เดี๋ยวตัดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับมันมีคนมาด่า ตอนที่อัดคลิปวิดีโอนะครับว่าบ้า ก็จบคลิปเปลี่ยนยางไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ